สุดช้ำ เช่าอู่จอดเรือถูกแยกอะไหล่ขาย บางรายหายยกลำ ความเสียหายเกือบล้านบาท เหตุการณ์ราวนี้ถูกเปิดเผยขึ้นเมื่อผู้สื่อข่าวได้รับการร้องเรียนจาก นายกฤษฎางค์ ออกกิจวัฒน์อายุ 30 ปี เจ้าของธุรกิจขายปลีกส่งอาหารทะเล และนายธีรนัยแจ่มใส อายุ 27 ปี ประกอบอาชีพนายประกันภัยอุบัติเหตุรถยนต์ ได้ถูกขโมยเรือสปีดโบ๊ทสำหรับตกปลาที่ฝากอู่เช่าจอดเรือ ย่านถนนเทพประสิทธิ์ตำบลหนองปรืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี โดยผู้เสียหายรายแรก คือนายกฤษฎางค์ เจ้าของธุรกิจขายปลีกส่งอาหารทะเลจังหวัดสมุทรสาครได้เล่าให้ฟังว่า ตนเองนั้นเป็นนักตกปลาชอบมาตกปลาที่พัทยาก่อนเกิดเหตุได้นำเรือสปีดโบ๊ทยาว 16 ฟุตที่ซื้อมาในราคา 300,000 บาท มาฝากจอดไว้ที่อู่เช่าจอดเรือแห่งหนึ่งภายในซอยเทพประสิทธิ์ซอย 7 โดยเจ้าของอู่คิดค่าเช่าจอดเดือนละ 1,800 บาท ได้ประมาณ 4-5 เดือน โดยมีกล้องวงจรปิดที่สามารถเปิดดูได้ตลอด 24 ชั่วโมง จึงได้ไว้วางใจ ว่าที่จอดแห่งนี้มีความปลอดภัย จนกระทั่งเมื่อวันที่ 7 พฤศจิกายนที่ผ่านมาได้มีเพื่อนที่นำเรือไปจอดที่เดียวกันได้โทรศัพท์มาบอกว่าเรือของตนนั้นถูกลากออกจากอู่ไป จึงพยายามเปิดภาพจากกล้องวงจรปิดดูแต่ไม่สามารถเปิดดูได้พยายามโทรศัพท์หาเจ้าของอู่ก็ติดต่อไม่ได้หายเข้ากลีบเมฆไปเลยจึงได้โพสต์ผ่านทางเฟซบุ๊กของกลุ่มนักตกปลาประกาศตามหาเรือที่หายไปต่อมาได้รับแจ้งจากเพื่อนๆในกลุ่มว่าพบเรือของตนนั้นถูกรถกระบะลากไปแถวถนนเส้นห้วยใหญ่ตำบลห้วยใหญ่อำเภอบางละมุง จึงรีบนั่งรถจากสมุทรสาครมาตรวจสอบแต่ก็ไม่ทันเสียแล้วจึงมาร้องทุกข์แจ้งความดังกล่าว ส่วนผู้เสียหายอีกรายหนึ่งคือนายธีรนัยซึ่งมีอาชีพนายประกันภัยอุบัติเหตุรถยนต์ได้เล่าให้ฟังว่าเรือของตนเองนั้นเป็นเรือสปีดโบ๊ทความยาว 23 ฟุตซื้อมาในราคาเกือบ 400,000 บาทนำมาฝากเช่าจอดที่อู่แห่งนี้เช่นเดียวกันเจ้าของอู่คิดค่าจอดเดือนละ 2,000 บาทโดยตนจะจอดไว้ที่นั่นเป็นประจำเพราะตนไม่ค่อยมีเวลานำเรือออกไปตกปลาประกอบด้วยความไว้ใจกับสถานที่เช่าจอดเรือ จนกระทั่งเมื่อวันที่ 9 พฤศจิกายนเวลาประมาณ 11 นาฬิกาเพื่อนของตนได้โทรศัพท์มาบอกว่าเรือถูกถอดอะไหล่โดยเจ้าของอู่ได้หายตัวไปจึงได้เดินทางไปยังอู่จอดเรือ ต้องตกใจพบว่าเครื่องเรือยี่ห้อยามาฮ่าเทเลอร์ ลากเรือซาวเดอร์ได้ถูกแยกชิ้นส่วนสูญหายไปเหลือเพียงโครงเรือ จากนั้นจึงพยายามติดต่อกับเจ้าของอู่แต่ไม่สามารถติดต่อได้เบื้องต้นได้แจ้งความร้องทุกข์ไปกับร้อยตำรวจเอกพุทธรักษ์สอนคำหารพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองพัทยาสาขาโค้งดงตาลเพื่อลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานก่อนที่จะประสานชุดสืบสวนติดตามเจ้าของอู่จอดเรือมาสอบสวนเพื่อหาข้อเท็จจริงต่อไป News24 อภรแสงแก้วภาพข่าวนิราชทิพย์ศรีรายงาน